ต้อนรับเดือนแห่งความรักนะคะด้วยการพากระต่ายทั้งสามตัวมาลงแรงนะคะ พาลูกแคนมาบอกรักคนดูนะคะ วันนี้อาซ้อมากับเจ้าพัดนะคะแล้วก็กระต่ายสองตัวด้านขวาเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงบ้างกับการพาลูกแคนลงแรงไปดูกันเลย เปิดฉากมานะคะ ก็มีตัวอยู่ทางบ้านโดเรมอนนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าโดเรมอนหรือเปล่าแต่ไอ้พวกนั้นมันเรียกโดเรมอนซ้อก็เลยบอกน่าตายแล้วตายแล้วบ้านโดเรมอนตายแล้ว จังหวะนี้เราก็เลยจะขึ้นไปชาร์จด้านบนนะคะ แต่ว่าดีเมเจอร์มาช่วยทันไม่งั้นน่าจะตาย แล้วก็ดูความซนของมันค่ะ มันกลัวว่ามันจะไม่ได้ของมันรีบขับรถมาแย่งเลยนะคะ แล้วเมเจอร์ก็แหกปากโวยวายเสียงดังว่ามีตัวช่วยด้วย มีตัวช่วยด้วยแล้วมันก็ยิงเขาตายนะคะ แล้วก็ส่วนน้องคนดูคนไหนนะคะ ที่สนใจจะเป็นลูกแคน KG ของอาซอนะคะอาซอเปิดรับสมัครลูกแคนนะคะ ใครที่ต้องการจะเป็นลูกแคน KG ของอาซอนะคะ น้องคนดูคอมเมนต์เหตุผลที่อยากเข้าแคน KG ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวอาซอจะไปตอบ น้องคนดูรบกวนรอการตอบกลับแล้วทำตามกับสิ่งที่อาซอตอบกลับนะคะ จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ตัดฉากมาท้ายเกมเลยแล้วกันนะคะ เหลือสองตัวนะคะ จังหวะนี้มีตัวดีดมาข้างหลังเราจะมาเอาเราเนาะ มันบอกให้ซอเจาะซอก็เลยเจาะให้นะคะ แต่ว่ามีระเบิดไม้ตังมันก็เลยดาวนะคะลุ้นจังหวะนี้ดีๆนะคะ
โหคือแบบชุบพี่พี่ตามไม่ติดอ่ะ อุ๊ยผมจะสี่ดาวแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเอง
<laughs> โคตรตกใจช็อตเมื่อกี้
จ้ะไม่ต้องตื่นเต้นจ้ะฉันแบก